สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง and twin อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ และแม่น้องก็มีนัดกับเพื่อนนะคะ ที่จะไปเจอกัน แต่ว่าวันนี้แม่น้องจะเดินทางไปหาเพื่อนเองเลยค่ะ ที่แมนฮัตตันบีชนะคะ ก็จะไกลจากบ้านเราประมาณขับรถ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงหน่อยๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แม่น้องย้ายมาอยู่ที่นี่ 4 ปีนะคะ แม่น้องก็ไม่เคยไปเยี่ยมเยียนเพื่อนที่นู่นเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเจอกันนะคะ เขาก็มาหาแม่น้องที่เนี่ยหลายรอบแล้วค่ะ บางทีเราก็นัดเจอกันโดยการไปทานร้านอาหารคนละครึ่งทางนะคะ ที่ไทยทาวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่แม่น้องมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เพราะว่าแม่น้องจะมาเด็ด ใบกะเพราค่ะ ไปฝากเพื่อนๆนะคะ รวมถึงตะไคร้ด้วยค่ะ เพราะว่าแม่น้องชอบปลูกไว้นะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่แม่น้องเนี่ยไม่ค่อยได้ทำทานเอง วันนี้ก็เลยจะมาเด็ดไปฝากเพื่อนๆค่ะ และถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะถ่ายแถวบริเวณบ้านเพื่อนให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ บรรยากาศในเมืองใกล้ทะเลนะคะ ไอวี่เห่าเสียงดังอยู่ในบ้าน
นี่ก็เป็นฟักทองที่พี่ฟินพี่คายเขาเอามาปลูกไว้นะคะ มีลูกด้วยค่ะ2ลูกนะคะ แต่ปีที่แล้วเขาปลูกไว้เหมือนกันค่ะ แล้วพอเราเอามาลองทานนะคะ ไม่มันเลยค่ะของปีที่แล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ
กรรไกรนี่ไอวี่ก็เป็นคนตัดสะพังหมดแล้วค่ะนี่กรรไกร กำเท่านี้ก็ประมาณ 60 บาทนะคะ ใบกะเพราอะค่ะนี่แม่น้องก็ตัดไปนะคะ แล้วก็จะตัดดอก แล้วก็จะเก็บดอกมันไปด้วยค่ะ เผื่อว่าเขาอยากจะเอาไปปลูกในกระถางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า ดอกเยอะแยะเลยเนี่ย ที่แห้งๆเนี่ยเต็มต้นไปหมดเลยอะ พอแล้วค่ะต้นตะไคร้นะคะ ไม่เอาไปมากเท่าไหร่ตัดยากมากๆเลยค่ะ และแม่น้องต้องรีบไปนะคะ เศษที่ตัดเลอะเทอะไว้ก็เดี๋ยวให้พี่ลี่มาเก็บ
ตอนนี้ก็ขับรถมาใกล้ๆจะถึงแล้วนะคะ อีกโค้ง2โค้งก็จะถึงแล้วค่ะ ที่ดินแถวแมนฮัตตันบีชเนี่ยนะคะ ก็จะราคาสูงนิดนึงค่ะ บ้านที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ถ้าเป็น2ชั้นก็ประมาณหลังละ2ล้านถึง3ล้านนะคะ แต่ถ้าเป็นชั้นเดียวก็ประมาณล้านกว่าๆค่ะ เกือบ2ล้าน คือมันจะเป็นแบบว่าอยู่ในแหล่งชุมชนที่แบบเจริญนะคะ ที่ดินก็เลยราคาค่อนข้างสูงพอสมควรเลยค่ะ เพื่อนที่แม่น้องมาหาในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนคนไทยคนแรกเลยค่ะ ที่แม่น้องรู้จักนะคะ ตั้งแต่แม่น้องย่างก้าวเข้ามาอยู่ที่ USA เลยค่ะ ก็คบกันมายาวนาน10กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็นางเป็นคนที่แบบว่าไม่ออกกล้องแน่นอนค่ะ ทุกครั้งที่แม่น้องไปทานอาหารนะคะ เขาก็ไปด้วยตลอดค่ะ แต่ก็นั่งเงียบๆอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ นิสัยจริงๆเขาก็พูดคุยเก่งเหมือนแม่น้องเนี่ยนะคะ แต่ว่าแค่เขาไม่ชอบโซเชียลแค่นั้นละค่ะ ไม่เล่น Facebook ไม่เล่น YouTube อะไรเลยนะคะ เพื่อนสนิทของแม่น้องจริงๆก็มีอยู่ประมาณ 2-3 คนค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะที่แม่น้องพาไป UCLA อะค่ะ ที่เป็นไกด์ให้แม่น้องนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะทิ้งคลิปไว้ที่หลังคลิปเนี้ยค่ะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เข้าไปแวะดูชมนะคะ พอขับใกล้ๆจะถึงนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้วนะคะ แต่ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าข้ามถนนไปทางนู้นก็จะถึงทะเลแล้วค่ะ ขับไปอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็กะว่าถ้าเวลากินเสร็จก็จะไปดูทะเลนิดๆหน่อยๆค่ะ คิดถึงทะเลแถวนี้ค่ะ
Wow.
ตอนนี้แม่น้องก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ก็มาทำการส่องหลังบ้านเขาค่ะ ไม่อยากจะส่องในบ้านเกรงใจ คนเขาไม่เล่นโซเชียลเชอะก็มาดูว่าเขาปลูกต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็รออาหารสุกด้วย เขาเป็นคนที่แบบทำไอเนี่ยขนมจีนอร่อยมากเลยอะค่ะ และอีกคนหนึ่งก็จะตำส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ เป็นลาภปากของแม่น้องค่ะ มาเยี่ยมเพื่อนทั้งทีนะคะ ที่จริงก็มีแผนค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็คุณยายตุ๋ยแม่ของแม่น้องเนี่ยค่ะ ก็ได้ทำการฝากน้ำพริกมาให้แม่น้องด้วยค่ะ แม่น้องก็เลยได้เจอเพื่อนได้ของฝาก แล้วก็ได้เมาท์มอยกันอย่างสุดมันเลยค่ะ หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะ อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ตะกะตะกามนะคะ กินซะเสื้อเปื้อนเลยค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านตัวเองนะคะ ไม่มีปัญญาทำกินเองค่ะ แม่น้องทำอาหารกินเองไม่ค่อยอร่อยค่ะ ก็เลยมีชีวิตที่อดอยากเป็นพิเศษนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวทานก่อนนะคะ เพื่อนเขาชอบมองเวลาเราถ่ายกล้องอย่างเงี้ยเราก็อายเราก็เลยไม่อยากถ่ายมากค่ะ แต่ก็นั่งคุยเมาส์มอยสนุกสนานกันน่าดูเลยค่ะ ก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ ที่อุตส่าห์เปิดบ้านนะคะ แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้ทานค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเวลา5โมงเย็นกว่าๆแล้วนะคะ ลูกเต้าสามีก็ไม่มีใครโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบเลยค่ะ ตอนแรกก็เปลี่ยนใจว่าจะไม่ขับรถมาที่ทะเลนะคะ นึกไปนึกมาก็มาดูซะหน่อยไม่ได้มานานแล้วค่ะ เพราะว่ากินกับเพื่อนจนอิ่มนะคะ เมาส์มอยจนเพลียค่ะ แต่พอมาเห็นก็สดชื่นค่ะ นึกถึงความหลังนะคะ เมื่อก่อนมาแถวนี้บ่อยเหมือนกันค่ะ พอมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ตรงเฮอร์โมซาบีชด้วยนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ก็เป็นวิวแถวแมนฮัตตันบีชค่ะ เอาไว้มีโอกาสเมื่อไหร่นะคะ จะต้องมาจอดลงเดินให้เพื่อนๆเห็นวิวถนัดกว่านี้ค่ะ
น้องก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ไปได้ของฝากอะไรมาเนี่ย ปลาร้าของพี่ไม้นะคะ เพื่อนเอามาฝากค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้ายี่ห้อนางฟ้าเขาบอกว่ายี่ห้อนี้อร่อยค่ะ และอันนี้นะคะ ออร์แกนิกมะเขือเทศเขาไปเด็ดมาจากวัดค่ะ <laughs> มันจะมีวัดที่ลองบีชน่ะ คือแบบเขาจะปลูกผลไม้ผักอะไรไว้เยอะเลย แม่น้องเคยไปที่นู่นครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปบ่อย เพราะมันไกลมากอ่ะ ต้องขับรถไปประมาณเกือบ100 กิโลเลยค่ะ ห่างจากบ้านเรา แต่ที่แม่น้องเคยไปเมื่อก่อน เพราะว่าเราอยู่แถวนู้นใช่ไหมคะ แล้วนี่ของฝากจากคุณยายตุ๋ยค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำพริกนรก น้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกเผาแมงดา น้ำพริกอะไรต่อน้ำพริกอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่จริงแล้วคุณยายให้มาอย่างละกิโลแล้วก็ครึ่งกิโล น้องก็แบ่งกับเพื่อนๆไปนะคะ แล้วนี่เพื่อนก็ให้ผัก แล้วนี่ก็ของฝากจากเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บเวียดนามค่ะ จากพี่ฟ้านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ พี่เขาเคยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เขาย้ายกลับไปอยู่ที่เมืองไทยแล้ว พอมีคนกลับไปก็เลยยังนึกถึงกันอยู่นะคะ ก็เลยเอามาให้นี่ก็พวกอะไรเงี้ยค่ะ น้ำพงน้ำพริกนะคะ ของคุณยายตุ๋ยค่ะ แล้วก็ของฝากจากเพื่อนที่เมืองไทยก็คือ Forest นะคะ ยาสระผมเนี่ยแม่น้องจะใช้อยู่ยี่ห้อเดียวเลย แต่ที่อเมริกาไม่มีขายนะคะ ยี่ห้อเนี้ย ถ้าคุณอยากซื้อคุณต้องออเดอร์ออนไลน์ค่ะ พอเพื่อนกลับไปทีหนึ่งก็เลยฝากเขาซื้อกลับมา แต่อันนี้เขาซื้อมาฝากค่ะ 5-6 ขวดเลยนะคะ ไข่ต้มยังมีเลย <laughs> ต้มเหลือแล้วเอามาให้ แล้วนี่ก็เป็นน้ำยาป่านะคะ ที่เราทานกันวันนี้ค่ะ เขาก็ให้มาอีก 3-4 กระปุกเยอะแยะเลยค่ะ โอ้สนุกมากๆเลยเจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้ของกลับมากินที่บ้านอีกนานเลยค่ะ ก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ของที่ได้มาวันนี้ค่ะ
There is nothing on this earth more to be prized than true friendship.
ในโลกนี้ไม่มีอะไรมีค่ามากกว่ามิตรภาพที่แท้จริง ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจที่ดีให้เราเสมอมานะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะคะ แม่น้องจะทิ้งคลิปร่วมสนุกกับทางช่องไว้ที่หัวมุมด้านขวาค่ะ ขอให้เพื่อนๆเข้าไปคลิกรับชมนะคะ และร่วมสนุกกับเราเยอะๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยิ้มไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ